ท่านผู้ชมตอนนี้นะคะ คุณแม่กำลังแต่งหน้านะคะ กำลังแต่งหน้าทาปากนะคะ เพราะว่าวันนี้ผู้ชายนะคะ ผู้ชายที่อยู่ด้วยกันมาจะ30 ปีค่ะ เขาจะพาคุณแม่ไปออกเดทค่ะทุกคน <laughs> เนี่ยคุณแม่ก็เลยจะต้องแบบมาทาแป้งนะคะ แบบว่าให้หน้าตัวเองนะคะ นวลผ่องสักนิดนึงค่ะ ดูสิเขาคืมอกคืมใจอะไรไม่รู้วันนี้เขาบอกว่าป้า แม่แม่ป้า เดี๋ยวพ่อจะพาไปสวีท ไปหาอะไรกินกันที่เชียงใหม่อะไรเงี้ย ทุกคนจริงๆอ่ะสภาพเมื่อเช้ากับตอนเนี้ยคือแตกต่างกันเลยนะเมื่อเช้าเป็นยังไงนะพ่อ เมื่อเช้านี่อย่างโซมอ่ะทุกคนเราทั้งสองคนตายายนะคุณพ่อก็เข้าไปในสวนใช่ไหมคะไป พ่น ฮอร์โมนพ่นอะไรนะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทางใบให้อาหารเขาเรียกว่าให้อาหารทางใบแล้วก็
ใช่ครับ
ไป เปิดน้ำ
ทั้งทางใบและทางดินครับ
ใช่ไปเปิดแล้วก็ไปเปิดระบบน้ำรดต้นมะละกอด้วยค่ะนะคะกว่าจะเสร็จนะคะก็ประมาณ
บ่ายโมง
บ่ายโมงเนาะ
ครับ
เสร็จแล้วนะคะส่วนคุณแม่นะคะก็ทำหน้าที่ของตัวเองนั่นแหละเสร็จแล้วก็รีบกลับมาที่บ้านหลังนี้เลยค่ะมาที่บ้านหลังนี้ปุ๊บคุณแม่ก็ทั้งกวาดทั้งถูนะคะบ้านนะคะจนหมดเลยนะคะ นะคะเสร็จแล้วก็เนี่ยอาบน้ำนะคะเพราะว่าคุณพ่อเขาบอกว่าเขาจะพาคุณแม่ไปเดทค่ะนะคะไปหาอะไรกินนะคะที่เชียงใหม่ค่ะทุกคนคือเขาบอกว่าเขาจะเอาเงินไปแลกด้วยพ่อจะเอาอะไรไปเงินอะไรไปแลกนะบอก FC หน่อย
เงินเวียดนามเงินดอง คุณพ่อมี 700,000ปลายเนี่ย
คือจะบอก ใช่คือจะบอกว่ามีลูกค้านะคะที่เราเคยไปรับจ้างขนของเขาย้ายของเขาแล้วทีนี้มันจะมีพวกเศษอะไรนะเศษเงิน
มันเป็นเงินต่างประเทศครับ
แลกอ่ะ แล้วเขาไม่เขาให้มาทุกคนแล้วก็เราก็เก็บสะสมกี่ปีแล้วนะ
เขาให้ครับ หลายปีแล้วครับ
เราก็เลยกะว่าวันนี้วันอาทิตย์เราก็เลยกะว่า คุณพ่อนั่นแหละเป็นเรื่องของคุณพ่อทุกคนคุณพ่อก็เลยว่าจะไปแลกตังค์ด้วยแล้วก็
คุณพ่อเป็นคนเก็บครับ ใส่กระเป๋าไว้
ใช่แล้วก็ไปแลกแล้วก็เดี๋ยวหาอะไรกินที่เชียงใหม่ด้วยเนาะ เนี่ยแม่ก็เลยต้องมาแต่งหน้าอย่างเงี้ยค่ะทุกคน
วันนั้นไปจ่ายเงินค่าบ้านธนาคารไง ก็เลยไปถามว่าไปแลกที่ไหน
ใช่
เขาก็เลยแนะนำให้ไปแลกที่เชียงใหม่ครับ
ใช่ เนี่ยค่ะคุณแม่ก็เลยต้องมาแต่งหน้าให้มันดูดีนิดนึงนะคะทุกคน ปกตินะคะอยู่บ้านนะคะจะไม่แบบแต่งหน้าแต่งอะไรเลยค่ะโทรมๆ แค่นี้แหละทุกคนไม่มีอะไรมากค่ะแต่งตัวเดี๋ยวหาเสื้อแขนยาวใส่สักนิดนึงก็เดี๋ยวทาลิปก็พอแล้วค่ะ โอเคเดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมดูนะคะว่าไอ้เงินที่คุณพ่อจะไปแลกเนี่ยมันเป็นยังไงพ่อเดี๋ยวเอาให้ท่านผู้ชมดูหน่อย
ครับ
ดีใจจังผู้ชายจะพาไปออกเดททุกคน
ไปหาตังค์ก่อนนะ
ดีใจ
แล้วค่อยไป
โอเคถ้าแลกไม่ได้ก็ไม่ได้กินข้าวนะทุกคนแต่ถ้าแลกได้ก็จะได้กินข้าวพ่อบอกว่าจะถ้าแลกได้จะพาไปกินอะไรนะ
ไปกินไออะไรนะ อะไรทะเลอ่ะ
บุฟเฟ่ทะเล
ครับ ต้องกินบุฟเฟ่ต์เท่านั้น
โอเค
เพราะว่าถ้าไม่กินบุฟเฟ่ต์อะมันแพง
โอเคงั้นเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าตังค์ที่คุณพ่อจะเอาไปแลกเป็นยังไงนะคะ นี่ท่านผู้ชมเดี๋ยวให้ดูนี่กระเป๋าสะพายนี่ใครให้มานะ
อันนี้ กุญแจ FC
เออ
ที่อเมริกา
กุญแจยังอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะคะจะบอกว่าที่ส่งของมาให้คุณพ่อคุณแม่นะคะใช้นะคะกระเป๋าที่คุณแม่หิ้วนะก็เป็นของ
อยู่ครับ
FC กุญแจนะคะกระเป๋า
กระเป๋าตังค์ก็ใช่ครับ
เออนี่
แล้วก็ตังค์พ่อเยอะ
ใช่
พ่อพกทีเป็นล้าน
ใช่นะมาดูกันว่าเป็นร้านยังไงนะคะ
100,000
อืม
ดอง
อืม
200,000 300,000 400,000อันนี้400,000แล้วนะครับคุณพ่อพกทีเป็นล้าน
เออสิ โอ้ทุกคนเห็นไหมเนี่ยอืม
อันนี้10 ร้อยพัน อันนี้4,000
อันนี้ประเทศอะไรอย่างนะพ่อ
เวียดนามครับ
เอาประเทศนี่นะมันแลกได้ด้วยเหรอวะ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
เอออ่ะโอเค
หน่วยสิบร้อยพันหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน
อืม
หน่วยสิบร้อยพันหมื่นอันนี้หมื่น
อืม
อันนี้40,000
ท่านผู้ชมเรารวยแล้ว
44,000
ดีใจกับเราสองคนตายายไหมเรามีเงินเป็นล้านๆเลยนะ
แล้วนี่หนึ่งสอง
อุ้ยอุ้ยระวัง
อันนี้
อืม
ใบละแสนนะครับ 100,000 200,000 300,000 400,000 500,000 600,000นะครับนี่
อืม โอ้โหนะโมสังโฆ600,000แล้ว โอ้โหท่านผู้ชมเรา
644,000 ครับคุณพ่อไปเที่ยวทีคุณพ่อพกเงินน้อยไม่เป็นครับคุณพ่อต้องพกเป็นแสนแสนล้านล้านเนี่ย
อืม ใช่เนาะอืม เป็นไงทุกคน
และนี่อันนี้ก็ของ อินโดนีเซียครับ
อืมไหนดูซิ
นี่
อันนี้อินโดนีเซียก็มานะคะ
หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน100,000 200,000ครับ
อืม
200,000นี่10,000 210,000 220,000 250,000 270,000 40
อืม อืม
แต่อันนี้ไม่ได้ครับ
อันนี้เงินอะไร
ลาวครับ
โอ้โหมันแลกไม่ได้หรอเงินลาว
2,000กิบ2,000กิบมันก็จะไม่ถึง2 บาทนะมึง
นี่พ่อคลี่ให้ท่านผู้ชมดูอีกทีดิ นี่ท่านผู้ชมนี่คือเงินที่เราจะไปแลกที่เชียงใหม่นะคะ
จะไปแลกครับจะไปแลกแล้วคุณพ่อจะไปพาคุณแม่ไปกินอะไรหน่อย
แล้ว เขาอะจะพาแม่ไปออกเดทไปสวีทวิดวิวอ่ะ อืมโรแมนติกไหม
คุณพ่อ พกเป็นล้านนะครับนี่
เออเขาจะไปเลี้ยงผู้หญิงนะคะ
ไปเลี้ยงผู้หญิงทีต้องพกเป็นล้านอ่ะ
ใช่
ถ้าไม่มีเป็นล้านมันไปไม่ได้
เออโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า
จะได้กี่บาท
มัน จะแลกได้ไหมแล้วจะได้กี่บาทนะคะเดี๋ยวเราก็จะ
<laughs>
ขึ้นเชียงใหม่กันเนาะเออตอนนี้คุณพ่อก็อาบน้ำเรียบร้อย
ไปเอาคุณเพิ่มพูนไปครับ
อ่ะไปดูสิ ไปดูคุณเพิ่มพูน
นี่
นี่
คุณพ่อจะเอาคุณเพิ่มพูนไป
เออนะคะไปเร็วเนาะเพราะว่า
ครับ
อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะ เราจะไปนู่นอะค่ำนู่นถึงจะมาใช่ไหมเออเพราะว่าเราไป
ครับ จะไปดูตลาดด้วยว่าเดี๋ยวอีกหน่อยจะเอา ต้นกล้าที่คุณพ่อเพาะเนี่ย
เพื่อ
หรือผลผลิตไปขายตลาด
เออแล้วก็รถคุณแม่ก็รถไปร้องเพลงด้วยเออเราก็ต้องไปดูด้วยแล้วก็ไปแลกตังค์ด้วยแล้วก็ไปอะไรกันด้วยนะ
ครับ จะไปดูด้วย ครับไปกินอะไรอร่อยๆครับ
เราจะไปอะไร
ไปสวิตวิดวิวครับ
เอ เย้โอเค
แล้วก็จะไปดูตลาดด้วยครับว่าคุณพ่อเนี่ยไปเดินดูหน่อยว่าเราจะขายผักได้ไหมเราจะขายต้นกล้าได้ไหม
เออ
เพราะว่าเดี๋ยว วันหนึ่งเราก็ต้องไปหา
ไปเปิดหูเปิดตาด้วยแล้วก็คลายเครียดด้วยทุกคนผ่อนคลาย
ไปดูลู่ทางทำมาหากินด้วยครับ
เออโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวคุณแม่ไปหาเสื้อแขนยาวมาใส่ก่อนนะคะเดี๋ยวจะไปเชียงใหม่นะคะ เดี๋ยวมาดูกัน สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถบ้านเคลื่อนที่ Family on Tour นะคะ นี่เป็นไงบ้างคะท่านผู้ชมอันนี้คือชุดไปออกเดทของคุณแม่นะคะ ทาหน้าขาววอกแล้วนะคะแล้วก็ทาลิปแล้วค่ะนะคะพร้อมที่จะออกเดทกับผู้ชาย <laughs> ผู้ชาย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 วันนี้ผู้ชายจะพาไปกิน บุฟเฟ่ทะเลโอ้ my god
นะ ถ้าช้าละไปถึงอะไม่ทันแรกอะ
โอเค
ยอกผัดกะเพราจบ
โอเคท่านผู้ชมคุณพ่อบอกว่าถ้าไปแล้วนะคะแบบอะไรนะที่เขาแลกอะจุดแรก
ไปแลกสตังค์
เขาเรียกอะไรนะจุดแรกอะ
ไม่รู้อ่ะจุดแลกตังค์อ่ะ
ถ้าเขาปิดปุ๊บเป็นไง
ถ้าเขาปิดก็ยอกผัดกะเพราแล้วกลับ
ท่านผู้ชมถ้าเขาแลกไม่ได้นะคือเขาปิดนะหรือว่าเกิดเหตุการณ์วันอาทิตย์เขาเปิดเหรอพ่อ
เปิด
เหรอโอเคไปทุกคนถ้าแลกไม่ได้เราก็ต้องกลับบ้านมือเปล่านะเราต้องไปกินข้าวที่บ้านนะคะเรากินน้ำพริกตาแดงกินปลาเค็มก็ได้โอเคไปทุกคนเดี๋ยวเราไปเชียงใหม่กัน ไปเดทไปเดทไปเดทกัน เดทค่ะท่านผู้ชมออกเดทไปออกเดทกับผู้ชาย ไปออกเดทกับผู้ชายค่ะ ผู้ชายผู้ชาย เจอกันที่เชียงใหม่ค่ะท่านผู้ชม ร้าน ว่าบอก FC
ครับ
ว่าทำมือ
สู้ๆครับ
ไปสวีทกัน ไปสวีทกันค่ะ
โอ้ โหแทบแตกเลยแม่
ไปสวีทกันค่ะ วู้ฮู้ วู้ฮู้ฮู้ฮู้ ไปสวีทกัน โอ้ถนนแคบนะคะ
ทำไมมันแตกอย่างเงี้ยเนี่ยดูดิ
นะคะเราสองคนตายายนะคะก็ได้มาถึงเชียงใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อกี้นะคะเราแวะถามคนขับสามล้อตุ๊กๆใช่ไหม
ครับ
ว่าที่แลกตังค์อยู่ตรงไหนนะคะเขาบอกว่าอยู่ตรงไหนพ่อ
โรงแรมเชียงใหม่พลาซ่า
ตอนนี้เรากำลังจะไปที่โรง
เขาบอกให้เลี้ยวซ้ายอ่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะไปที่โรงแรมเชียงใหม่พลาซ่านะคะเพื่อที่จะไปแลกตังค์นะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะเปิดไหมหรือว่าเขาจะปิด เพราะว่าตอนนี้มันเป็น เวลาค่ำนะคะท่านผู้ชม คุณพ่อก็มองหาอยู่นะคะ
เชียงใหม่พลาซ่าอยู่ตรงไหน
อากาศนะคะนักท่องเที่ยวเยอะมากเลย อยู่ตรงไหน เราหาจุดแลกตังค์อยู่นะคะ อันนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่
นี่ร้านซักอบรีดพ่อ
เดี๋ยวดูก่อน
เฮ้ยเซเว่นอยู่นี่ไง เขาบอกว่าอยู่ข้างอะไร
อยู่ที่โรงแรมเชียงใหม่ อ๋อที่มันมีมาที่มาไหนเนี่ยครับ
ไปเลย เขาให้เราเข้าไปในซอยนี้
ใช่มันจะมีไฟมิบมับมิบมับ
มีม็อบมีม็อบไฟมีม็อบ อยู่ตรงไหน
นี่แหละนี่แหละแลกเงินตราต่างประเทศ
โอเค ถึงแล้วนะคะที่แลกเงินตราต่างประเทศนะคะ
ยอด
นี่ท่านผู้ชมเห็นป้ายไหมเห็นป้ายไหม
นู่นนู่นนู่น
มันอยู่ข้างโรงแรมอะไรนะพ่อ
เชียงใหม่พลาซ่า
มันอยู่ข้างโรงแรมเชียงใหม่พลาซ่า นี่มันเข้าไปในนี้ พ่อเลยอ่ะท่านผู้ชมคุณพ่อจะไปทางนู้นอ่ะจริงๆมันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวให้คุณพ่อนะคะเข้าไปแลกนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณพ่อจะได้ตังค์กี่บาทนะคะ เดี๋ยวเราไม่เข้าไปนะคะทุกคนให้คุณพ่อเข้าไปคนเดียว ตอนนี้นะคะคุณแม่ได้มานั่งรอนะคะคุณพ่ออยู่ตรงนี้นะคะตรงด้านหน้านะคะที่เขาแลกตังค์นะคะ รอให้คุณพ่อออกมานะคะ ฝั่งตรงข้ามนี่เป็นโรงแรมนะคะท่านผู้ชมเป็นไงพ่อ
แลกได้ครับ
โอ้ดีใจด้วยนะพ่อจริงเหรอ
จริงครับ
อุ้ยท่านผู้ชมไปดูสิ อุ้ยท่านผู้ชม นี่คือเราแลกได้โอ้โหพ่อเฮ้ยพ่อตรงไปที่รถก่อนตรงไปที่รถ ท่านผู้ชม มันแลกได้ด้วย เราเก็บมากี่ปีแล้วพ่อ
หลายปีแล้วครับ
ประมาณกี่ปีบอกท่านผู้ชม
4 ปีแล้วมั้งครับ
ใช่เราคิดว่ามันจะแลกไม่ได้ท่านผู้ชมปรากฏว่าเราขับมานะคะ เรื่อยๆนะคะแล้วก็มาถามตลอดทางเลยเนาะพ่อเนาะว่าที่แรกอยู่ตรงไหนปรากฏว่าเราแลกเสร็จปุ๊บได้เลย
คุณพ่อเก็บไว้ ในกระเป๋าอยู่ตลอดเห็นพ่อสะพายอย่างนี้คือพ่อเก็บไว้ครับ
ใช่ตื่นเต้นมากเลยทุกคนได้เท่าไหร่เนี่ย
เวลาได้ที่ไหนมา
ได้ทั้ง 1,700อ่ะเดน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 โอ้โหทุกคนเราได้กินอาหารแล้วกินอะไรดีพ่อ
ทัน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  จะไปกินบุฟเฟ่ต์นะ
พ่อบอกว่าจะ พ่อจะพาคุณแม่ไปสวีทวิดวิวทุกคน
ครับ ไปกินบุฟเฟ่ต์กันหน่อย
ไปโอเค
เพราะว่า เห็นเขาในโทรศัพท์อ่ะ เขาบอกที่นี่มันถูกแล้วอาหารเขาน่ากินจังเลย
โอ้โหโอเคทุกคนดูสิมีนี่ด้วยนะ ดูดิ น่ากิน ทุกคนดูน่ากินทั้งนั้นเลย
สไลด์สไลด์
ใช่ พ่อโฟกัสตรงนี้เร็วๆ ท่านผู้ชมดู น้ำจิ้มเขาคือเลิศมากเลยน้ำจิ้มคืออร่อย เอามาดูให้ท่านผู้ชมดู เนี่ย ร้อน มาดูนะ
เป็นไงน้ำจิ้มเขาอร่อยไหม
สุดยอด น้ำจิ้มด้วย
อืม
มากินได้นะทุกคน อยู่ที่ตลาดเลย
จำชื่อไม่ได้
มาลิน
เหรอ
ร้านมาลิน ค่ะ อยู่ข้างตลาดหน้ามอทุกคนมาเลยเนี่ยมี เยอะแยะ โอเคท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะต้องจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะเพราะว่า มันมีเพลงเขาเปิดเพลงมันติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวเจอกันนะคะคลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะบ๊ายบายพ่อบ๊ายบายท่านผู้ชมก่อน
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
อยู่ข้างๆลานมาลิน นะคะใกล้ๆกับกาดหน้ามอนะคะทุกคนนี่บรรยากาศ
มีร้านมาลิน
แบบดีมากนะอาหารก็อร่อยน้ำจิ้มก็แซ่บนะคะ มาก็แวะมาเที่ยวได้ค่ะ เจอกันทุกคนเจอกันเพราะว่าเราจะกลับถึงบ้านถึงไอ้นี่หน้าฝนไหมทันฝนตกไหมพ่อ ฮะ
ทัน
ทันอยู่เนาะ โอเคค่ะท่านผู้ชมนะคะ เจอกันนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ
ครับ
บ๊ายบา ย เดี๋ยวเราสองคนตายายนะคะ ก็จะกลับลำพูนก็ไม่รู้ว่า จะ ทันฝนตกหรือเปล่านะคะ ฝนอาจจะตกก่อนที่เราอาจจะถึงบ้านก็ได้ค่ะ โชคดีทุกคนโชคดีวันนี้มีความสุขมากเลยค่ะ happy ending ค่ะ วันนี้มาสวีทวิดวิวกันค่ะ มีความสุขค่ะ เจอกันนะคะ